กระจกมองหลังนะครับแท้นะครับ HM
เอ็งยังไม่เข้าลึกๆดิไม่ใช่เอา เอา ดันน้องเข้าไปลึกๆยังไม่ถึงเลย
ก็บอกว่ายังไม่ถึงพี่บอกว่าถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่ได้มือ
กระจกเสร็จแล้วครับ ครับลูกค้าใส่กระจกนมรูปหล่ออ่ะขอบคุณมากนะครับ
ช่างใส่เหรอครับ เออ นี่มันหวานนะ
ทำไมไม่คันแน่นๆล่ะครับ
แล้วมันหวานครับมันอยากมัน
ทำไมรู้ว่าหวานล่ะชิมดูยัง
ชิมดูแล้วเมื่อกี้ยังแซ่บเลยเนี่ยเติมน้ำจิ้มด้วย
หวานไหม
เติมน้ำจิ้มจาระบีไปด้วยเนี่ย
หวานแล้วทำไง
ใส่เกลือเพิ่ม
ใส่เกลือ ยังรองล้อเหรอ
ใส่ล้อหน่อย
ยังเอาตาด้วย ไอ้ตายังรองล้อเหรอ
มีให้
ครับ นู่น
เวฟ125ก็ได้ล้อหน้านะครับ เดี๋ยวดูเจ้าตัวก่อนนั่งรอหลับไปหรือยังเนาะ
พี่เซตอนนี้ก็
โอ้ยังไม่หลับครับยังยิ้มได้
ใกล้แล้วเลยเดี๋ยวต้องจิบเบียร์กันหน่อย
<laughs>
ตัวนี้
ล้อหลังก็ เรียบร้อยนะครับส่วนล้อหน้าก็
กำลังใส่
กำลังโด่งอยู่เลยเตรียมใส่ ส่วนข้างหน้านะครับใช้ยาง CM9 นะครับ ลายวิง 50/117
ถึงไหม
พร้อมยางในส่วน125คันนี้นะครับได้ล้อหน้านะครับ
โอ้
ล้อหน้า
เฮ้ยตกเลย จำได้ว่าตัวนี้ตาเป็นคนยิงให้ผมเนี่ยเอาบล็อกยิง
โหลดหน้านะครับประมาณ2นิ้วนะครับสำหรับ PCX คันนี้ ส่วนล้อหน้าก็ เสร็จแล้วครับเตรียมประกอบ
ยางครับสับยาง แล้วรถมันจะวิ่งไปข้างหลัง
PCX คันนี้ก็โหลดแล้วนะครับประมาณเกือบ2นิ้วนะครับ
แคปยกผ้าก่อนเลยมันเปื้อนของตากเมื่อกี้
อันนั้นสำหรับคลิกคันนี้นะครับ
ยกผ้าขึ้นก่อน
ถอดล้อหน้าได้นะครับโดยช่างบุญห่อแต่ยังไม่รู้ว่าทำอะไรกันแน่ครับ ยังไม่รู้ข้อมูลเดี๋ยวถามช่าง บุญห่อสักนิด
อ๋อยังไม่ออกเลยยังไม่ออกเลยดึงยังไงเลย
ดึงอกข้าง
โอ้โลแดงด้วย ทำอะไรครับคันนี้เป็นบุญห่อเป็นคนรับงาน
เปลี่ยนเป็นโลสีดำของฟาคอนครับ
อ๋อ
เปลี่ยนยางแล้วก็เปลี่ยนยางนอกในหน้าหลังด้วย
สีลวด อ๋อ โลเป็นโลสีดำนี่
ครับ
โอ้อยู่โอ้วันนี้ทำไมมีแต่ดำ หรือว่า
ดำหมดเลย
โลดำเราหมดหรือยังเนี่ย
คนยังไม่ดังเฉย
เอานะครับวันนี้จัดโลดำไปหลายวงนะครับสำหรับร้าน ของเรานะครับ เอาลอง เอากระตั้งโลหน่อยครับ โหลดว่าโหลดมากไปนะครับอันนี้อ่ะ จุดโอ้โหขี่ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้โหความเตี้ยของ PCX คันนี้นะครับ โหลดจมนะครับ บางโคลนติดล้อเลย เอาลองขับดูก่อนนะครับ
บักโลติดล้อติดบักโล
ล้อติดบางโคลน
ได้แล้วครับผมลองครับลอง
แล้วโทรศัพท์
เออไปนั่นแหละ เออ รอ เบรกอะไรด้วย
ครับวันนี้แม่ค้าหรือเปล่า
วันนี้มาขายขนมให้กินค่ะ
อ๋อครับผมเหลือถุงเดียวเนาะ
ถุงเดียวข้าวโพด
ครับเดี๋ยว นะครับช่วยซื้อไป1ถุงนะครับกี่บาท
หนึ่งถุง10 บาท 10บาทนี่ដាក់ស្ករហើយបើមិនមែនដាក់ ទៀត
10 บาทนี่ อ๋อครับครับโอเคครับมา
จ้า
แม่ค้ามาขายให้
จ้า ได้กินไล่ตุยนานเดี๋ยวนะ
<laughs>
เองก็มันเครื่องอย่างนี้
โอ้โหเตี้ยเกิน
โลนี่ไม่เป็นจึง
ว่าตั้งไม่ได้อะ
เท่
เตี้ยได้เตี้ยได้ขาตั้งไม่ได้
เพิ่มงบแล้ว แต่ก็ตั้ง
นายลูกน้องเคยโม
ส่วน PCX วันนี้ก็ โลดำ
ร้อยครับผมไปแล้วครับงบแล้วครับ
วงโลสีดำนะครับของฟาคอนสีลวดยางนอกยางในนะครับ
เอออันนี้ก็ฝากให้ช่าง
พร้อมกับโหลดหน้า
ช่างเองหรือเปล่า
รู้ว่าเตี้ยหรือเปล่านะครับคันนี้ ก็ จากหนุ่มแห่งบ้านลำดวนนะครับทีมงานบ้านลำดวน ต่อไปก็125นะครับ กำลังจะตามมา พร้อมด้วยคลิก
125
นั่นแน่ของเก่า
กลับบ้าน
เอากลับบ้าน
น้องใหม่อยู่นู่น
ครับเพื่อขึ้นสภาพเนาะ
ครับ
โอเคครับ ส่วนคันนี้ก็
เรียบร้อย
เหงาก่อนนะครับ เดี๋ยวตามไปอีกสักครู่
ช่างโอ้
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว
อะไรอีก
ยังไม่ได้สั่งตั้งอ่ะไป
ไป
ไป
ยอดลำดวนลำดวน
ครับ
ไปแล้วครับ
โหลดเตี้ยเด้อขับดีๆหน่อย หนุ่มจากนครลำดวน ครับส่วนคลิกนะครับโลดำ1คู่ ยางใน2เส้นยางนอก2เส้นพร้อมซีลวดนะครับ พนักงานขนของเดินทางครับ แผนกอะไรครับผม รับของนะครับของคลิก ช่างใหญ่เรารับนะครับ นี่นะครับและแล้วเวฟ125ก็ตาม PCX ไปนะครับเสร็จแล้ว นี่ สวยงามนะครับ โลดำ ดำทั้งหมู่บ้านนะครับ โซ่ก็โซ่เขียวนะครับสเตอร์ทอง เวฟ125คันนี้นะครับ ท่อผ่าหมกนะครับ เจ้าของมีโครงการจะใส่ผาดังลั่นนะครับ โอกาสหน้า ถามเจ้าของนิดหนึ่ง อยู่บ้านนะครับ
อยู่ลำดวนครับ
อยู่ลำดวนอ๋อลำดวนทีมงานลำดวนคันเมื่อกี้ก็ลำดวนเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมอยากถามว่า ในเมื่อเรามีโลทองทำไมถึงเอาโลดำครับ
อยู่ไม่ได้ครับก็ดำหมดแล้ว
อ๋อ <laughs> เขาดำทั้งหมู่บ้านแล้ว
ครับ
มองไปแล้วดำดำเราทองก็เดียวมันแกะเนาะ
ครับ
แกะ ก็เลยดำไปเลยอ่ะขอดูหน่อย สวยงามครับเวฟ125หัวเถิกคันนี้ โอเคนะครับ ต่อไปก็ คลิกครับ กำลังจะดำตามนะครับอ๋อกลับบ้านแล้วเนาะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ โอกาสหน้าก็ใช้บริการใหม่
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ โลดำนะครับอีกคัน คลิกนะครับโลดำ ส่วนยางก็ 60/90 17นะครับ หนามาอีกนิดหนึ่งนะครับ ป้องกันขอบล้อนะครับผม ยาง 60/90 17 ของคูก้า K1 นะครับลายไฟใส่ก็จะขนาดนี้นะครับ ผมว่าเหมาะสมนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ สวยงามนะครับ คลิกในที่สุดโลดำก็ดูสวยงามนะครับ หน้าคลิกโลดำแต่เจ้าของบอกว่ายังไม่ได้ล้าง 60/90 17 เดินไปเอา
อันไหน
จ้า
สวยงามนะครับอาจารย์นุบิรถมาเจ้าของอยู่ไหนเนี่ยเดินมาเลยครับ
กด subscribe พ้อง
ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
ซับ
ในที่สุดเจ้าของก็มานะครับขอโทษนะครับ อยู่บ้านอะไรครับ
บ้านบุครับ
บ้านบุเนาะอ๋อจากบ้านบุ
ครับ
ชื่ออะไรเนาะ
ชื่ออิวครับ
อะไรนะ
อิว
อ๋อชื่ออิ้วนะครับ
ครับ
โอ้เจ้าของชื่ออิ้วนะครับรถคลิก ใส่วงล้อขอบ17ดูแล้วก็สวยไม่เบานะครับ ในที่สุดก็ แถมสติกเกอร์นะครับงานนี้ เอาสัมภาษณ์เจ้าของอีกนิดหนึ่ง
ครับ
คิดยังไงครับถึงใส่โลดำ
คนตัวดำอยู่แล้วครับ
ฮะ
ชอบของดำครับ
ไอ้ยาของดำ
<laughs>
ดำมันดุดีจ้ะ
ดำดีสีไม่ตก
เอาสกปรกคบไม่ได้
ดำดีสีไม่ตกครับ
สโลแกนก็คือจะถูกจะแพงก็ดำไว้ก่อน
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ